พี่เปามีอะไรโชว์
อันนี้ อันที่หนึ่ง
มา
อันที่สองอยู่นี่คลาสสิกสุด
ผู้ละคาดสิกผู้เด้อ
สอบ100คะแนนได้82
ปฏิโทษ
อันนี้สอบอะไรอ่ะ
คณิต100คะแนนได้82
บาส มีใครได้สูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ไหม
มีสูงกว่านี้ไตตัน
ไปสูง เท่าไหร่
เป็นคนมาแต่ได้85
อ๋อนี่คือสูงสุดคือ85แล้ว
ตรงนี้ที่3ปัจจุได้84
อ๋อน้องได้ที่ 3โอเค
โอ้ทิ้งกันไม่เยอะ คะแนน2คะแนนทิ้งไม่เยอะ
โอ้
ที่มีคนมาเลย
อยากกลับบ้าน
อัดคลิปอยู่ ไหนดูดิ
รูปที่หก
แป๊บนึงค่ะ
จะต้องใช้หลอดกาแฟทั้งหมดเท่าไหร่
อ๋อ นี่ครับ วันรัฐธรรมนูญ
มันต้องใช้26 หลอดไม่ใช่เหรอลูก
ไม่รู้
โอ้โห
เนี่ยรูปที่หกอยู่ไหนอะ
นี่พี่เปาระบายสีเองอ่ะดูครับเพื่อนๆ พี่เปาเขาระบายสี
โทรหาแม่เลยตี้
ได้
นี
แท็บเล็ตล่ะ
่
โทรศัพท์หาแม่เลย
นี่ไหนไหนคะแนนไหนนี่วันรัฐธรรมนูญ อันไหนที่เขาบอกเขาได้82 NT อ๋อเป็นการอันนี้เขาให้ข้อสอบ
ดูด้านหลัง อันนี้ให้10เลยครูตรวจน้องคนแรก
ได้เต็ม10เหรอ
อันนี้ 10ด้านนี้ 10คะแนน
โอ้ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว นี่เป็น NT อ๋อป.3 นะครับเขาวัดความรู้ได้82เต็ม100เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเขาผิดถูกยังไง โอเค นะครับสวัสดีครับ